อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกาเทียบให้ดูชัดๆค่ะรัฐบาลลุงตู่ทุนสำรองอันดับ 13 ของโลกรัฐบาลอิ๊งค์ผลาญยับส่อซ้ำรอยต้มยำกุ้งปี 40 ค่ะ อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกาค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีคนดูหมิ่นดูแคลนว่าเป็นรปภ.มาขับเครื่องบินแต่การบริหารประเทศนอกจากไม่เคยปรากฏข่าวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแล้วฐานะทางการเงินเนี่ยก็มีเงินสำรองระหว่างประเทศนะหลังจากสิ้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เมื่อเดือนมีนาคม 2566 อยู่ในอันดับที่ 13 ของโลกค่ะ อาจารย์ชูชาติค่ะยังกล่าวบอกว่าถ้ารัฐบาลนี้ที่มีนายทักษิณเป็นผู้ควบคุมเอาเงินสำรองระหว่างประเทศไปแจกประชาชนเพื่อหาเสียงดังที่นายพิชัยกล่าวนะคนไทยก็ควรต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับวิกฤตประเทศเช่นเดียวกับที่เคยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งไว้ล่วงหน้าได้เลยค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวว่าวันนี้รัฐบาลได้เริ่มเดินหน้านโยบายเร่งด่วนตามที่ได้แถลงต่อรัฐสภาไว้นะในการแก้ไขหนี้ครัวเรือนแล้วก็ SME ค่ะให้พร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปนะซึ่งเชื่อว่าจะทยอยเห็นสัดส่วนหนี้เสียที่ลดลงนะมีเม็ดเงินเหลือที่ธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้ค่ะทั้งนี้ประเมินว่ามาตรการดังกล่าวค่ะจะช่วยเหลือยอดหนี้รวมทั้งหมดราว 8.9 แสนล้านบาทและเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นค่ะก็คาดว่าจะช่วยลดสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ลงมากกว่า 10% นะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีค่ะสำหรับการดำเนินมาตรการในเฟสต่อไปค่ะก็จะเป็นการเติมสินเชื่อเข้าสู่ระบบนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่เข้าถึงสินเชื่อในชนบทเบื้องต้นก็ประเมินวงเงินสินเชื่อไว้ที่1ล้านล้านบาทค่ะให้เกิดการนำไปลงทุนที่ถูกต้องนะคะทั้งนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยภาวะการปล่อยสินเชื่อของธนาคารอยู่ในระดับต่ำค่ะเนื่องจากแบงก์เนี่ยก็ประเมินว่าลูกหนี้ไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ซึ่งเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นก็มองว่าการปล่อยสินเชื่อควรเป็นไปอย่างผ่อนคลายมากขึ้นนะคะตามขีดความสามารถในการชำระหนี้ค่ะและเรื่องนี้ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นใน 3-6 เดือนนะคะซึ่งก็บอกว่าการปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องนำทำคู่ขนานนะคะกันไปในส่วนของแบงก์ของรัฐขณะที่ในส่วนของแบงก์พาณิชย์เนี่ยก็ต้องมีการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยต่อไปให้พิจารณาการปล่อยสินเชื่ออย่างผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งนี้ค่ะนายพิชัยยังกล่าวว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยมีสภาพคล่องสูงราว 4-5 ล้านล้านบาทนะซึ่งเหลือเฟือที่จะสามารถนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยนายชูชาติศรีแสงค่ะอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกาค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวบอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีคนดูหมิ่นดูแคลนว่าเป็นรปภ.มาขับเครื่องบินนะคะแต่การบริหารประเทศเนี่ยนอกจากไม่เคยปรากฏข่าวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแล้วฐานะทางการเงินก็มีเงินสำรองระหว่างประเทศหลังจากสิ้นสุดรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เมื่อเดือนมีนาคม 2566 ค่ะอยู่ในอันดับที่ 13 ของโลกนะคะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่คุยโม้ว่าหาเงินเก่งเข้ามาบริหารประเทศเป็นเวลา 1 ปีเสร็จแล้วปัจจุบันประเทศไทยมีเงินสำรองระหว่างประเทศอยู่ในอันดับที่ 15 ของโลกนะลดลงมา 2 อันดับใครเก่งหรือไม่เก่งพิจารณากันเอาเองนะเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2567 นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าภาครัฐมีแหล่งเงินหลายแหล่งเช่นเงินสำรองระหว่างประเทศซึ่งมีกว่า 4-5 ล้านล้านบาทก็จะหาวิธีนำออกมาใช้เพื่อดูแลประชาชนนะพฤติการดังกล่าวก็คงเข้าลักษณะคนหนึ่งเนี่ยหาไว้เพื่อประเทศชาติอีกคนหนึ่งก็เข้ามาผลาญนำไปแจกประชาชนเพื่อหาเสียงหรือซื้อเสียงล่วงหน้านั่นเองค่ะวิกฤตต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2540 ก็เพราะรัฐบาลสมัยนั้นที่มีนายทักษิณ ชินวัตรเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยได้นำเงินสำรองระหว่างประเทศไปใช้ต่อสู้ค่าเงินบาทจนหมดต้องไปกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ค่ะค่าเงินบาทลดลงจาก1ดอลลาร์สหรัฐนะมีค่า25 บาทกลายเป็น50 บาทเศษเป็นเหตุให้ธุรกิจต่างๆรวมทั้งสถาบันการเงินเนี่ยเจ๊งกันระนาวนะถ้ารัฐบาลนี้ที่มีนายทักษิณเป็นผู้ควบคุมเอาเงินสำรองระหว่างประเทศไปแจกประชาชนเพื่อหาเสียงดังที่นายพิชัยกล่าวคนไทยก็ควรต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับวิกฤตของประเทศเช่นเดียวกันนะที่เกิดกับวิกฤตต้มยำกุ้งไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะซึ่งย้อนไปดูสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะเป็นที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะประเทศไทยก็มีทุนสำรองระหว่างประเทศมากถึง 8,255,996.80 ล้านบาทนะคะก็เท่ากับ 237,582.64 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะก็จัดอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลกนะคะเหนือประเทศฝรั่งเศสและก็อิตาลีค่ะที่อยู่ลำดับที่ 15-16 แล้วก็มีทุนสำรองระหว่างประเทศใกล้เคียงกับประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานะที่อยู่ในลำดับที่ 13 นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะย้อนไปวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยก็มีเหตุการณ์เลวร้ายต่อประเทศชาติอย่างมากจนเกือบถึงขั้นล้มละลายเลยนะคะคล้ายๆที่ชาวโลกกำลังกังวลต่อสถานการณ์ในอิตาลีตอนนั้นนะในยุโรปแล้วก็ช่วงในปัจจุบันนะคะซึ่งสาเหตุใหญ่ค่ะมาจากเรื่องการปกป้องค่าเงินนั่นเองค่ะทำให้มีการขายดอลลาร์นะทั้งตลาดเงินสดแล้วก็ตลาดล่วงหน้าในอัตราประมาณ 26 บาทต่อเหรียญนะคะทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องขาดทุนมหาศาลเมื่ออัตราแลกเปลี่ยนกลายเป็น 40-50 บาทต่อเหรียญนะคะจนกองทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยเหลือเงินสุทธิเพียง 7,000 ล้านเหรียญเท่านั้นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ